สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยนะครับผมสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ สิบแปด นะครับผม สำหรับวันที่ สิบแปด นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ สอง กับ หนึ่ง นะครับผม สำหรับ สอง นะครับผม ตัวเจาะเข้าก็ สอง สี่ สี่ สอง ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม ถ้าสายวิ่งสายรูดนะครับผม สอง เจ็ด กับ สอง เก้า นะครับผม สอง เจ็ด ก็มาในรอบพิเศษนะครับผม แล้วก็ สอง เก้า ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม สำหรับ หนึ่ง นะครับผมก็เข้ามา หนึ่ง หนึ่ง ในชุดเบิ้ลนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ที่มีความโชคดีนะครับผมก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบเก้า นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเก้า นะครับผมแอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ ห้า กับ สอง นะครับผม สำหรับ ห้า นะครับผมแอดมินก็เจาะให้ที่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม แล้วก็ ห้าแปด นะครับผม สำหรับ สอง นะครับผมแอดมินก็เจาะให้ที่ สองหนึ่ง สองสาม สองหก สองแปด แล้วก็ สองห้า นะครับผมชุดคู่รูดนะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับผม สองสอง สามสาม ห้าห้า แล้วก็ แปดแปด นะครับผม สำหรับชุด สาม ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้ที่ แปดห้าศูนย์ สองห้าหนึ่ง หกสองแปด และก็ หนึ่งสองหก นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดีนะครับผม เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ